หนทางที่จะก้าวไปถึงความสำเร็จก็คือทำ ทำ ทำ และก็ทำ การที่จะช่วยให้ถึงเป้าหมายเร็วขึ้น อาจจะต้องมีพลังความช่วยเหลือมาจากภายนอก จากบุคคลผู้มีอำนาจจากเพื่อนๆ หรือจากโชค นอกจากจะต้องเก่งสู้เขาได้หรือเก่งกว่าแล้ว จะต้องโชคดีกว่า จะต้องมีพลังอะไรต่างๆ มาคอยหนุนนำประคับประคองและผลักดันอยู่เสมอ คุณเป็นคนโชคดี หากคุณประสบความสำเร็จ หรือได้สิ่งที่ต้องการ หรือมีความสุขได้ง่ายและเร็วกว่าคนอื่น โชคร้ายก็เหมือนมรสุมที่คอยขัดขวางการเดินทาง ทำให้ถึงเป้าหมายได้ยากขึ้น ถ้าท้อแท้และล้มเลิกยอมแพ้ก็อาจไม่ถึงเป้าหมายนั้น รู้เข้าใจเห็นด้วย แต่เมื่อไม่ได้นำไปใช้ ก็ลืม รู้เข้าใจเห็นด้วย แต่เมื่อไม่ได้นำไปใช้ อย่างนานเพียงพอ อย่าด่วนสรุปว่าไม่ได้ผล สิ่งที่จะช่วยความจำได้ดีที่สุด คือการทำอยู่เรื่อยๆ จนติดเป็นนิสัย กฎ สามสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสี กฎข้อที่หนึ่ง คนโชคดีรู้ว่าโชคสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอนาคตใครที่ฟ้าลิขิตมาแล้ว ทุกอย่างในอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ โชคที่ฟ้าลิขิตมานั้นมันดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่คนที่โชคดีจริงๆนั้นสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ฟ้าให้มา เป็นสิ่งที่ดีได้ทั้งหมด จะเปลี่ยนโชคนั้นได้ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของตนเองตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ว่าโชคเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ กฎข้อที่สอง คนโชคดีเชื่อว่าตัวเองสามารถเปลี่ยนแปลงโชคนั้นได้ เราสร้างอนาคตของเราเองได้ แต่ไปเรียกมันว่าโชคชะตา สิ่งที่เราควบคุมเหล่านั้นอยู่ในมือคุณทั้งหมด คือตัวคุณเอง การจะเรียนรู้จากวิธีควบคุมโชคชะตา การเป็นเจ้านายโชค และการกำราบโชคให้อยู่หมัด เราต้องเชื่อว่าเราเองเป็นผู้รับผิดชอบในความโชคดีโชคร้ายของตัวเราเอง และต้องไม่ปัดความรับผิดชอบไปให้ผู้อื่นหรือสิ่งอื่น การเรียนรู้เป็นเจ้านายของโชค หรือเป็นเหมือนการเรียนทักษะอย่างหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ให้เก่งได้ ข้อดีของการฝึกทักษะคือเรายิ่งเก่งมากเท่าใด เราก็ควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น เราต้องควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แทนที่จะให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นควบคุมเรา ยิ่งเราเก่งในเรื่องทักษะในการควบคุมโชคมากแค่ไหน ไม่ว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นร้ายหรือดี เราสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีได้ หรือดีกว่าได้ทั้งหมด กฎข้อสาม รู้จักกฎพ่อและกฎแม่แห่งโชคชะตา กฎที่สำคัญที่สุดแห่งโชคลาภคือกฎแห่งเหตุและผล กฎแห่งแรงดึงดูด โลกนี้เป็นโลกที่อยู่ภายใต้กฎที่แน่นอน ตายตัวไม่ยกเว้นใคร ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือเชื่อมันหรือไม่ก็ตาม คนที่ฝ่าฟันไม่เคารพกฎเหล่านี้ จะได้รับผลลัพธ์ที่ตนเองไม่ต้องการ แล้วเรียกมันว่าโชคร้าย กฎข้อที่สี่ จงเคารพกฎแห่งเหตุและผล ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นโดยมีเหตุมีผล ถ้าคุณเปลี่ยนเหตุให้ดี ผลของคุณก็จะดีขึ้น การกระทำทุกอย่างจะมีผลตามมาไม่ว่าเราจะเห็นมันหรือไม่ และไม่ว่าเราจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม โชคไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้า อะไรที่เกิดขึ้นกับเราจะเป็นผลบางอย่างจากการกระทำหรือความคิดของเรา ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ข้อปฏิบัติถ้าอยากได้ผลต่างไปก็ต้องเปลี่ยนเหตุหรือการกระทำและความคิดของเราเอง บางทีสาเหตุนั้นอาจไม่ชัดเจน เราอาจไม่ทราบหรือไม่เข้าใจ หน้าที่ของเราคือหาสาเหตุนั้น กฎข้อที่ห้า จงบูชากฎแห่งแรงดึงดูด โชคของคุณต้องใช้กฎแห่งแรงดึงดูดช่วยดึงผู้คนและสถานการณ์ที่จะช่วยให้คุณเดินหน้าได้เร็วขึ้น เข้ามาในชีวิต กฎแห่งแรงดึงดูด คุณจะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในความคิดส่วนใหญ่ของคุณเข้ามาในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือสถานการณ์สิ่งของ กฎนี้เป็นกฎตายตัวของโลก กฎแห่งแรงโน้มถ่วง ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ และเชื่อมันหรือไม่ก็ตาม ข้อปฏิบัติสิ่งเดียวที่ต้องทำ คือควบคุมความคิดให้คิดแต่ในเรื่องที่ต้องการเท่านั้น สิ่งนี้ทำยากกว่าที่คิด เพราะจิตสำนึกของเราจะคอยติด เพราะจิตสำนึกของเราจะคอยคิดแต่เรื่องลบ เทคนิคลงโทษตัวเองเล็กๆทุกครั้งที่คิดเรื่องลบ และเมื่อคิดทะเลถลายเรื่องทางลบ เพื่อเทรนให้จิตสำนึกเชื่อมความเจ็บกับความคิดลบ ทำติดต่อกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันจะเป็นการพัฒนาจิตใจให้กล้าแข็งขึ้น มีทางสองแบบที่จะไปถึงเป้าหมายหรือสิ่งที่ต้องการ ทางแรกทำงานลูกเดียวเพื่อให้ถึงเป้าหมายให้ได้ วิธีนี้เหนื่อยและช้า ทางที่สอง ขณะที่คุณวิ่งเข้าหาเป้าหมาย เป้าหมายนั้นก็วิ่งเข้าหาคุณ วิธีนี้เหนื่อยน้อยและเร็ว กฎข้อที่หก กำจัดความเชื่อที่จำกัด คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่คนเราเลือกที่จะเป็นได้ ที่สำคัญต้องคิดเป็น ไม่เช่นนั้นก็อยู่เหมือนคนล้มเหลว ในโลกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าตั้งใจและคิดอย่างถูกต้อง มนุษย์สามารถเป็นอะไรที่ตนเองต้องการได้ทั้งนั้น เพราะมนุษย์จะพัฒนาการไปตามที่ตนเองคิดเท่านั้น ถ้าคุณคิดเป็น คุณไม่ต้องพึ่งโชค แต่คุณจะสร้างโชค หากรู้วิธีสร้างโชคเองแล้ว อยากโชคดีแค่ไหนก็ได้ทั้งนั้น สร้างโชคดีเป็นผู้กำราบโชคเอาชนะโชคจนอยู่หมัดย่อมมีความรู้สึกที่แตกต่างกับการตกเป็นเหยื่อของโชคร้าย กฎข้อที่เจ็ด ทำตัวเป็นหมอดูที่แม่นที่สุดในโลก ไม่มีคนคนใดสามารถมาลิขิตชีวิตของมนุษย์ได้ คุณจะต้องกุมบังเหียนชีวิตนี้เอง ไม่ว่าชีวิตนี้จะออกมาดีหรือไม่ดี คุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบมันทั้งนั้น มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ มีความสามารถสร้างสิ่งต่างๆ โดยการคิดและการกระทำที่ถูกต้อง เพราะในเมื่อมนุษย์จะพัฒนาการไปตามที่ตนคิด การคิดและการกระทำในตอนนี้จึงเป็นตัวกำหนดผลในอนาคต คุณมีศักยภาพในการเปลี่ยนอนาคตของคุณเอง คุณสามารถทำนายอนาคตของคุณได้ ถ้าคุณมุ่งพลังกาย พลังความคิดไปที่สิ่งที่ดี ความฝันที่ยิ่งใหญ่ อนาคตของคุณก็จะไปในทิศทางนั้น มนุษย์จะพัฒนาการไปตามอย่างที่ตนคิด เป็นกฎที่แน่นอนและตายตัวของโลก เหมือนแรงโน้มถ่วง และอยู่คู่โลกมาตั้งแต่มีมนุษย์ และจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงใช้ได้ทุกประเทศ ทุกสมัย ตลอดกาลเป็นกฎแห่งการทำนายอนาคต หน้าที่ของคุณก็คือทำอย่างไรจะเข้าจะเข้าใจถ่องแท้ถึงกฎนี้เพื่อจะได้นำไปใช้ และเมื่อไหร่ที่คุณเป็นเจ้าของกฎนี้ คุณสามารถมีและเป็นอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา กฎข้อที่แปด คนโชคดีตัดสินใจไขว่คว้าหาโชค สุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่าวันที่คุณตัดสินใจทำเป็นวันโชคดีของคุณ กฎข้อที่เก้า คนโชคดีลงมือทำวันนี้ เมื่อคุณรู้ว่าต้องการอะไร คุณต้องเริ่มวางแผนเดินหน้าเข้าหาเป้าหมาย และทำวันนี้ วันพรุ่งนี้ไม่เคยมาชีวิตทุกคนประกอบไปด้วยวันนี้ เริ่มอะไรก็ได้ แม้ว่าเล็กเท่าใดก็ได้ เพราะการเริ่มต้นนั้นยากที่สุด แต่เมื่อได้เริ่มแล้วการทำต่อจะใช้แรงและความพยายามน้อยลง กฎข้อที่สิบ รู้จักองค์ประกอบของโชค เซเนกาโรมัน คริสตศักราช หนึ่ง กล่าวไว้ว่า โชคคือความเตรียมพร้อม พบกับโชค องค์ประกอบของโชคดีคือ โอกาส ความเตรียมพร้อม ทั้งสองสิ่งเกิดขึ้นด้วยกันจึงจะเป็นโชคดี ถ้าโอกาสมาถึงแต่ถ้าเราไม่พร้อม เรียกว่าความน่าเสียดาย เราต้องรู้จักสร้างโชค เราต้องรู้จักสร้างโอกาส ทำอย่างไรจะได้ให้โอกาสเกิดขึ้นกับเรามากที่สุด ข้อสิบเอ็ด เพิ่มโอกาสโดยลองสิ่งแปลกใหม่ สิ่งหนึ่งที่ทำได้ที่จะเปิดโอกาสนั้นมาถึงเราได้มากครั้งที่สุดคือลองสิ่งใหม่ๆ ถ้าการกระทำของคุณเป็นแบบเดิมๆ คุณก็จะได้ผลแบบเดิมๆ ไอน์สไตน์ให้คำนิยามการทำสิ่งใหม่ๆ ซ้ำไปซ้ำมาและหวังให้ผลมันเปลี่ยนไปว่าความวิกลจริต ถ้าอยากได้ผลที่แตกต่างไป ในทางที่ดีก็ต้องลองทำสิ่งใหม่ๆดีๆที่เราไม่เคยทำหรือที่ไม่มีคนอื่นเคยทำ เนื่องจากโชคของคุณส่วนใหญ่จะมาจากผู้อื่น ดังนั้นการเจอคนใหม่ๆที่ดีๆทำให้มีโอกาสที่จะประสบสิ่งดีๆ ยิ่งคุณเป็นคนที่รู้จักคนมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะนำไป หรือให้ไอเดียสิ่งดีๆ ก็มีเยอะมากขึ้น แค่ไอเดียดีๆ ไอเดียเดียวสามารถทำให้เราเป็นเศรษฐีได้ กฎข้อที่ สิบสอง เพิ่มโอกาสโดยการเอาตนเองเข้าไปอยู่ในหนทางของโอกาส การเอาตัวเข้าไปอยู่ในหนทางของโอกาสก็เหมือนกับการไปรอตรงที่โอกาสมันมีสิทธิ์โผล่ขึ้นมาได้มาก เราควรคิดว่าสิ่งที่เราอยากได้มันอยู่กันที่ไหนเยอะๆ การที่เราได้โอกาสมากกว่าก็ทำให้ได้พัฒนาฝีมือได้เร็วกว่า ข้อคิดลองถามตัวเองว่าเหตุที่เราไม่ก้าวหน้าหรือไม่มีโชคเพราะทำงานอยู่ในองค์กรที่ผิดหรือเปล่า ไม่เหมาะสมกับความสามารถส่วนตัวหรือเปล่า หรือตั้งร้านอยู่ในสถานที่ที่ผิดหรือไม่ บางครั้งแค่เปลี่ยนสิ่งต่างๆ ก็ทำให้โชคเปลี่ยนไปได้อย่างรวดเร็ว กฎข้อที่ สิบสาม เพิ่มโอกาสโดยการเพิ่มคุณค่าของตนเอง การเพิ่มคุณค่าให้ตนเองในทุกๆทางทำให้เราวางตำแหน่งของตัวเราให้อยู่ในโอกาสที่คล้ายๆกัน คือดีขึ้นดีขึ้น ยิ่งตนเองดีขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็ดีมากขึ้นเท่านั้น โชคดีจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากเป็นเงาตามตัว กล่าวกันว่า Birds of a feather flock together คนที่อยู่ในระดับเดียวกัน จะอยู่ใกล้กันหรือเป็นเพื่อนกัน คนที่ประสบความสำเร็จก็จะได้เพื่อนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณเพิ่มคุณค่าให้ตนเองมากเท่าใด คุณจะมีเพื่อนเป็นคนที่มีคุณค่า และประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณมีเพื่อนคุณภาพมาก โชคของคุณก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ Like attract like สิ่งที่คล้ายๆกันจะดึงดูดเข้าหากัน อยากได้ของดี ตนเองก็ต้องเป็นของดีด้วย กฎข้อที่ สิบสี่ เพิ่มโอกาสโดยการออกไปเจอคน เวลามีโอกาสผ่านเข้ามาถึง ถ้าคนในตำแหน่งที่มีอำนาจไม่เคยรู้จัก หรือไม่เคยเห็นหน้าเราเลย เขาไม่สามารถจับเราชนกับโอกาสนั้นได้ เขาต้องคิดถึงคนที่โดดเด่น ซึ่งบางครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความเก่งเสมอไป อาจจะเป็นความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี หรือความเป็นผู้นำ หรือมีผลงาน กฎข้อที่ สิบห้า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คนที่ไม่ดี คนที่เป็นคนคิดทางลบ คนที่ชอบบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอก อย่าคิดเลย คิดอะไรเกินตัว ฝันหวาน ส่วนใหญ่คนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่ค่อยจะทำอะไรที่น่าสนใจ อยู่ใกล้คนเหล่านี้นานๆ คุณจะคิดว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริง การที่เขาเหล่านั้นเป็นผู้แพ้ด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม ไม่ควรจะมาทำให้คุณเป็นผู้แพ้ด้วย การอยู่ใกล้ๆคนที่กล้าคิดใหญ่ฝันใหญ่ แล้วทำได้ทำให้เราได้แรงบันดาลใจกล้าคิดกล้าทำ หรืออ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จเขียนแบ่งปัน ทำให้เราได้ความคิดใหม่ๆดีๆ โอกาสที่จะโชคดีมีมากขึ้นเป็นทวีคูณ ถ้าคุณอยากโชคดีชีวิตคุณควรจะห้อมล้อมตนเองไปด้วยคนที่เก่ง ฉลาดประสบความสำเร็จคิดในทางบวก อย่าไปเสียเวลากับคนที่ชอบพูดทางลบไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะเขาจะนำโชคร้ายมาให้คุณ กฎข้อที่ สิบหก เพิ่มโอกาสโดยการเอาประโยชน์ให้มากที่สุดจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ไม่ดีนัก โอกาสนั้นไม่ใช่เกิดบ้างไม่เกิดบ้างหรือเกิดตามความบังเอิญ โอกาสนั้นมีอยู่ทั่วไป แต่เราจะเห็นมันหรือเปล่า มันเป็นอีกเรื่อง ถ้าใจเราแคบหรือมีวิสัยทัศน์ที่แคบๆ เราก็จะไม่เห็นโอกาสนั้น คนที่โชคดีจะเป็นคนที่มองเห็นโอกาสในสถานการณ์ที่คนปกติคิดว่าไม่ดีนัก และสามารถทำประโยชน์จากทุกสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์ไม่เหมือนกับที่คาดคิดไว้ ก็จะไม่ย่อท้อ จะมองหาสิ่งดีที่ได้ทำในสถานการณ์นั้น ในการแข่งขันหัวสมองจะต้องเริ่มทำงานทันทีว่าทำอย่างไรเราจึงจะโดดเด่นจากผู้แข่งขันรายอื่น ทำอย่างไรกรรมการจึงจะจำเราได้ ซึ่งเมื่อหัวสมองได้พุ่งไปทำงานอย่างนั้นแล้ว จะทำให้เราสามารถเอาศักยภาพทั้งหลายมาใช้ได้เต็มที่ ผลก็คือทำให้เราได้เรียนรู้อย่างมากมายถึงศักยภาพที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ กฎข้อที่ สิบเจ็ด เตรียมความพร้อมสำหรับโอกาสที่กำลังจะมาเสมอ สถานะชาติตระกูลและองค์ประกอบอื่นๆไม่สำคัญเท่าความทะเยอทะยานส่วนตัว การใฝ่หาโอกาสและสำคัญที่สุดคือการเตรียมความพร้อม อับราฮัมลินคอล์นกล่าวว่าผมมีกฎง่ายๆคือ จงเตรียมความพร้อมทุกอย่างเหมือนกับโอกาสของเราจะมาถึงในวันนี้ กฎข้อที่ สิบแปด เข้าใจว่าโชคส่วนใหญ่ของคุณจะมาจากคนอื่น คนอื่นๆ เช่นผู้ใหญ่ที่เห็นผลงานของเรา เพื่อนดีๆที่ช่วยเหลือในสิ่งต่างๆ คนอื่นๆที่มีอำนาจตัดสินใจว่า จะช่วยเรา เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนจะเป็นคนโชคดีกว่าผู้อื่น เป็นคนที่เพื่อนหรือผู้มีอำนาจนึกถึงเวลามีงานดีๆ หรือมีคนดีๆ ที่อยากแนะนำให้รู้จัก เมื่อมีโอกาสความสามารถอาจพัฒนาได้ช้ากว่าที่ควร เพิ่มสัมพันธภาพกับผู้อื่นก่อนที่คุณต้องการขอความช่วยเหลือ Dig your well before you are thirty กฎข้อที่ สิบเก้า เป็นคนเก่งทางด้านมนุษยสัมพันธ์ การเข้ากับคนได้ดี การทำตัวให้คนรักคนชอบเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันตลอดชีวิต ยิ่งคุณเก่งเรื่องมนุษยสัมพันธ์มากเท่าใด คุณจะยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้น วิธีที่จะเก่งทางมนุษยสัมพันธ์ หนึ่ง ปฏิบัติกฎทองคำ ปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนกับที่เราต้องการให้เขาปฏิบัติกับเรา สอง ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากหนังสือคลาสสิกด้านการสร้างมนุษยสัมพันธ์ของคาร์เนกี How to Win Friends and Influence People ที่สำคัญการปฏิบัติให้ได้ผลต้องปฏิบัติบ่อยๆ จนตนเองเก่ง หน้าที่หลักของ conductor คือการทำงานกับคน ไม่ใช่กับสิ่งของ ความสำเร็จของ conductor สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากความฉลาด ความรู้ ความเก่งในศาสตร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากความสามารถในการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ผู้ร่วมงานทำงานได้ดีที่สุด ในโลกของการทำงานทักษะมนุษยสัมพันธ์จะมีความสำคัญต่อความสำเร็จมากกว่าความเก่งเฉพาะด้าน กฎข้อที่ ยี่สิบ ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การหว่านต้องมาก่อนการเก็บเกี่ยว ไม่ว่าเราหว่านอย่างไรก็จะเก็บเกี่ยวอย่างนั้น เป็นกฎตายตัวอีกกฎหนึ่งของโลก การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นการหว่านอย่างหนึ่งที่ต้องทำก่อนและควรทำโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทน ซึ่งจะมีมาแน่ตามกฎตายตัวของโลก กฎข้อที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างชื่อเสียงที่ดี ชื่อเสียงคือสิ่งที่ผู้คนพูดถึงคุณ เวลาอยู่ลับหลังคุณ ชื่อเสียงที่ดีจะทำให้คุณโชคดีได้อีกเยอะ เพราะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายและเร็วขึ้น กฎเหล็กที่สำคัญที่เราต้องพึงจำไว้ People will do business with someone they like and trust คนจะทำธุรกิจกับคนที่เขารู้จักชอบและเชื่อใจ ยิ่งคนจำนวนมากเท่าไหร่ที่รู้จักและคิดถึงเราในทางที่ดีเราก็โชคดีมากเท่านั้น ภารกิจที่สำคัญที่สุดของคนที่อยากมีความโชคดี เพิ่มจำนวนคนที่รู้จักเราชอบเราและเชื่อใจเราให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ กฎข้อ ยี่สิบสอง อย่าหาโชคที่การพนัน ในโลกของการพนันไม่มีคนโชคดี นอกจากเจ้าของคาสิโน ไม่มีใครโชคดีจากการพนัน ถึงแม้คุณจะเล่นได้ในตอนนี้ ในที่สุดคุณก็ต้องเสีย เพราะเป็นธรรมชาติของมนุษย์จะไม่ยอมหยุดเล่นเมื่อกำลังได้จะยอมหยุดเล่นเมื่อเสียหมดตัวแล้ว หรือจนเป็นหนี้สินมหาศาล กฎข้อที่ ยี่สิบสาม อย่าแสวงโชคที่ลอตเตอรี่ คนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ด้วยตนเอง Self-made people สร้างตัวขึ้นมาโดยสุจริตและด้วยความสามารถของตนเองแท้ๆ ไม่เกี่ยวกับมรดก จะไม่ซื้อลอตเตอรี่เพราะเขารู้ว่าเงินได้มาจากงาน ได้มาจากไอเดีย ได้มาจากความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน กฎของโลกอีกประการหนึ่งคือ You can't keep anything you don't deserve คุณไม่สามารถรักษาอะไรที่คุณไม่สมควรได้รับไว้ การให้การศึกษาตนเองด้านการเงิน จะทำให้คุณรู้จักการรักษาเงินนั้น และทำให้มันโตได้ กฎข้อที่ ยี่สิบสี่ อย่ามีศัตรูไม่ว่าโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ศัตรูแค่คนเดียวก็สามารถทำให้ชีวิตของเราโชคร้ายได้เยอะแยะมาก เพราะศัตรูคนนั้นก็มีเพื่อนๆและพรรคพวก ซึ่งอาจทำให้ชีวิตเราลำบากขึ้นมา กฎข้อที่ ยี่สิบห้า คนโชคดีคือคนขยัน เบนจามิน แฟรงคลิน ได้กล่าวไว้ว่า Diligence is mother of good luck ความขยันเป็นมารดาของความโชคดี โทมัส เจฟเฟอร์สัน กล่าวไว้ว่า I am a great believer in luck and I find the harder I work, the more I have of it. ผมเชื่อเรื่องโชคเป็นอย่างมาก และผมพบว่ายิ่งผมทำงานหนักมากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งโชคดีมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเกี่ยวกับความสำเร็จแล้ว ไม่มีอะไรมาทดแทนการทำงานหนักได้ เทคนิคบางอย่างอาจทำให้ถึงความสำเร็จเร็วขึ้นและง่ายมากขึ้น กฎข้อที่ ยี่สิบหก หาทางให้คนอื่นได้ประโยชน์ด้วย ยิ่งมีคนได้รับประโยชน์จากการรับใช้หรือใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามากเท่าไหร่ โชคดีก็ยิ่งมาเยือนมากเท่านั้น อย่าคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเองฝ่ายเดียว ก่อนที่จะทำอะไร ควรคิดก่อนว่าคนอื่นจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราทำได้อย่างไร โลกทั้งโลกนี้ประกอบไปด้วยคนอื่นทั้งหมดยกเว้นเพียงคนเดียวเท่านั้นคือตัวเรา โลกนี้เป็นโลกของการพึ่งพาอาศัย You can have anything in life you want if you will just help other people to get what you want. กุญแจสำคัญ หาวิธีอะไรก็ตามที่เขาได้และเราได้ไปพร้อมๆกัน และเมื่อนั้นคุณจะสามารถจะได้อะไรก็ได้ในชีวิต การคิดให้คนอื่นได้ผลประโยชน์และเน้นตรงส่วนนั้นจะนำโชคดีมาให้คุณมากมาย กฎข้อที่ ยี่สิบเจ็ด การอิจฉาจะนำโชคร้ายมาเพิ่ม คนโชคดีจะยินดีกับคนอื่นเมื่อเขาได้ดีหรือประสบความสำเร็จ เวลาที่เราอิจฉาเขามันสมองของเรากำลังมุ่งไปที่ที่ผิด คือมุ่งไปที่สิ่งที่คนอื่นมี แต่เราไม่มี กฎธรรมชาติของโลก You get more of what you focus on ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณเพ่งเล็งสนใจไป สิ่งนั้นคุณจะมีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความจน ความป่วย ความมั่งมี ความสุข ยิ่งคุณมุ่งคิดไปในสิ่งที่คนอื่นมีและคุณขาดความรู้สึกด้อยนั้นจะมีมากขึ้น กฎข้อที่ ยี่สิบแปด อย่าพูดว่าคู่แข่งหรือคนที่คุณไม่ชอบโชคดี ความโชคดีคือวิธีการอธิบายความสำเร็จของผู้อื่นที่เราไม่ชอบ ชองคอตโต นักเขียนชาวฝรั่งเศส สิ่งที่บัณฑิตอึ้งรังสีทำ ทำงานหนัก เพื่อที่จะได้เป็นเลิศในสาขาที่อยากเก่ง มีวิธีการคิดที่แตกต่างจากคนอื่น คิดต่างกัน ทำให้อนาคตต่างกัน ต้องใช้ความอดทนไม่ย่อท้อ เอาชนะความไม่ยุติธรรม ข้อสำคัญ หนึ่ง มีเป้าหมายชัดเจน สอง ทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นๆ ในโลกนี้ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอเมื่อเรามีความเชื่อและความกล้า เวลาเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเราไม่ควรบอกว่าเขาโชคดี เพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะคุณอิจฉาเขา เป็นการดูถูกคนอื่นนิดๆ การที่คนอื่นประสบความสำเร็จหรือได้สิ่งดีๆ มีเหตุผลเสมอไม่ว่าคุณจะเห็นเหตุนั้นหรือไม่ก็ตาม กฎข้อที่ ยี่สิบเก้า ดูดีเหมือนคนโชคดี เป็นเรื่องธรรมดาของโลกที่คนที่ดูดีหล่อสวย ก็จะได้โอกาสดีๆในชีวิตมากกว่าคนที่ไม่โดดเด่น ดูดี ดูดีทั้งรูปร่างหน้าตา การแต่งกาย บุคลิกภาพ ความเฉลียวฉลาด และความสะอาด การเป็นนักฟังที่ดีให้ความสนใจอย่างจริงจังกับคนที่พูดคุยด้วย สามารถทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ ซึ่งจะส่งผลอย่างมากต่อความโชคดี โชคและการดูดีมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน กฎข้อที่ สามสิบ จงรู้จักเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว กฎนี้เป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเป็นบุคคลที่โชคดี หากคุณเป็นเจ้าของกฎนี้ ไม่ยากเลยที่คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก Law of Gratitude. The more you appreciate what you already have, the more you will have. ยิ่งคุณเห็นคุณค่าสิ่งที่มีแล้ว คุณยิ่งมีเพิ่มจากความคิดของเราจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในตัวเราแล้ว ความรู้สึกของเราจะดึงดูดด้วยความรู้สึกดีๆ ก็จะดึงดูดสิ่งของหรือสถานการณ์คล้ายๆกัน ที่คนทั่วไปเรียกว่าโชคดี จากหนังสือ สามสิบ วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีขอบคุณค่ะ